สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมในช่องหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งนะคะ วันนี้อยู่กับ หัวหน้าจร๊ย นู่นน้องตาจร๊ยเนอะบางโปนเนอะไงแน่นะ ทักทายตัวด้านบางโปนสรอกชงายผังเด้อจ้าเด้อทักทายไปถึง พี่น้องที่อยู่ทางไกลด้วยนะคะโอเคแปลให้แล้วนะ <laughs> วันนี้ก็อยู่กับนูนไร้สังกัดค่ะไร้สังกัดอยู่ในดงฝุ่นนั่นค่ะทุกคนค่ะ ไร้สังกัดอยู่ในดงฝุ่น เจ๊พึ่งจะมา พา FC ทุกคนทุกท่านได้เห็นภาพบรรยากาศ ตอนใกล้ๆจะเลิกงานเนาะทุกคนเนาะ ตอนใกล้ๆจะเลิกงานดีกว่า <laughs> หนูอยู่เหนือฝุ่น ไม่ได้กินหนูหรอกหนูอยู่เหนือฝุ่นอะไรแหละแตบแตบ <coughs> เอาผ้าปิดปากเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ฝุ่นมาโลดมาได้ก็บ่ยานดอก โอ้วันนี้หัวหน้าสู้จน จะถึงเส้นชัยแล้วนะทุกคนค่ะ นู่นฝั่งนู้นเป็นด้านล่างเลยเห็นไหม ตรงเฮเนตอยู่ฝั่งนู้นฝั่งตะวันตก อันนี้ฝั่งตะวันออกนี่อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะถึงปากสระทางนี้แล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ หัวหน้าจร๊ย จัดใกล้เสร็จแล้วใกล้จะเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนจ้า แต่เอาจริงๆก็อยากพาทุกคนไปดูด้านล่างนะ เนาะ เดี๋ยวให้ถ่ายตรงนี้ก่อนให้ดูการทำงานของหัวหน้าจร๊ยตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดู ด้านล่าง โอ้ยท่านเอ้ยท่านอย่าไปแกล้งเฮียเนตรหลายๆ ฝุ่นทั้งนั้นนะนั่นน่ะ ทำบาปเฮียเนตรฉันแท้ ดูมีแต่ฝุ่นลงไปข้างล่างเลย จีโถ วันนี้เราก็อยู่กับหัวหน้าตอนช่วง เย็นๆบรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคนค่ะ ก่อนเวลาเลิกงานนิดหน่อย ก่อนเวลาเลิกงานนิดหน่อยนะคะ วันนี้หัวหน้าจร๊ยลุยทั้งวันเลย โอ้ พอแล้ว โอ้ มันน่ากลัวได้ฟันปีศาจนี่นะโอ้ ให้แต่ฉันสะดุดลมนะแกนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ ทุกคนดู พอแล้ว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 โอ้ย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 มาเด้อขวดเอ้ยมาเด้อขวดเอ้ยมาเด้อขวดเอ้ย โอ้มาเอาฟันปีศาจวิ่งโจกกันแบบนี้ได้ไง โอ้ ปะโทปะถัง โอ้ ทำไมคุบฉันไม่ได้แกคุบต้นไม้แทนนะ มาถัดเว้ยฉันถัดเว้ย เฮ้ย ไปเลย อ่ะ เจ้าตัวร้าย แกร้ายจริงๆนะแกน่ะ โอ้ เอาฝุ่นใส่พี่เนตรไม่พอวิ่งไล่คุบกันอีกอย่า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  เอาไงนี่เอาไงนี่ โอ้ วันนี้อดเข่านะพี่น้องล่ะ ฮะ ให้อดเข่าแล้ววะวันนี้เนี่ย ไปแล้วไปแล้ว นู่น ถึงนู่นแล้ว เตรียมตัว อ่ะนี่ตาตา นอนเฝ้าลูกพี่ ตอนเช้าต้องช่วยลูกพี่ พอ ตอนกลางวันไม่ได้ทำอะไร ก็ต้องนอนเฝ้า ลูกพี่ บอกให้อัดจาระบีวิ่งไปเอากระบอกอัดจาระบีที่บริษัทมา นี่ ได้มาอัดให้แล้ว เฮียเนตร เยี่ยว อ้าว กระตุกอีกแล้ววะ แม่นแท้ๆเลย เฮียบอกว่าให้ไปทำแล้วนะทุกคนนะแต่หัวหน้าจร๊ยบอกว่าเดี๋ยวเอาให้มันเสร็จงานซะนี่ก่อน <laughs> เสร็จงานซะนี่แล้วค่อยกระตุกแกว่างานก็ไอ้ค่อยเอาไปซ่อมช่วงนี้กระตุกใช้ไปก่อน โอ้โห เอาแบบนี้เลยเหรอ เอาแบบนี้เลย โอ้ได้เวลากลับบ้านแล้วนะทุกคนนะ ค่ำแล้ว กลับบ้านแล้ว ไม่เมนแกอดเข่านะฉันไม่ให้แกกินเข่านะเมน แกตีฉัน ว้าย ไม่กันวิ่งเล่นอยู่นี่นะ พอ ฉันโป้งแกนะฉันโป้งแกเลย เห็น เอา พี่ตุ้งมาแล้วพี่ตุ้งมาเองแกล้งแล้ว พี่ตุ้งใส่ไม้พี่ตุ้งเลิกงานแล้ว เลิกงานแล้ว
เลิกงานแล้ว
อยู่ก็ได้นะเสร็จยัง เสร็จ
ยัง
ยังได้ครึ่งนึงอะ เอ๊ะเก่งเนาะเก่งแดะ วันเดียวได้ครึ่งนึงเลยนะเฮ้ยเก่งเนาะ
วันเดียวเลย
โอ้ แถม เสียวมาทำไรทรายนี่
อันนี้เลิกงานยัง
เลิกเอง
จะขึ้นกับ
แม่นจะคืนกลับเอง คืนกลับบ้านแล้ว
เลิกนานไหมเอาเลิกเยอะไหม
กระไหน
งานอ่ะ
งานกันไหน
งานนี่แหละ
งานกันนี่นะไปถามหัวหน้าแหละหนูก็เป็นยูทูบเบอร์คือกัน มาพร้อมๆกันนี่แหละ
กลับบริษัทก็ไม่กลับ
เชื่อใจไม่ได้ดอกเด้อเชื่อใจไม่ได้ดอกเด้อนี่เด้อบอกเลยเชื่อใจไม่ได้ดอกเมื่อกี้วิ่งคุบแล้วนะเมื่อกี้นะ
บ่
แม่น โอ้ เย็นนี่คือจะได้กินข้าวกะไรดอกเด้อคิดเอาเด้อนี่วิ่งคุบแบบนี้เนาะ
บ่
วิ่งคุบแล้วเนาะวิ่งคุบ
เฮ้ยแล้วไปไหนนี่
ไม่รู้ เอาพี่ตุ้ง ไม่เหมือนหนูนะหนูคูเรื่องกินได้พี่ตุ้งคูอะไรพี่ตุ้งคูเรื่องอะไรหนูคูเรื่องกินเลยบอกว่าถ้าแกล้งหนูหนูไม่ทำกับข้าวให้กินเลย โอ้ โอ้ เกินกระบะเองนะป้าดจีโถเกินกระบะพี่ตุ้งเลยนะ ปาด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  ไปแล้ว กลับแล้วอะ โอ้กลับจริงๆแล้วกลับจริงๆแล้วอะ โอ้ย ไปละ ปิกอัพเขาวะ นี่พี่ตุงมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ <laughs> โอ้ย ให้ปิกอัพเขาไปก่อนไป แค่นี้ก็เอาดิเนาะทุกคนนี่ นี่ พี่ตุ้งเพิ่งมาถึงเครื่องร้อนๆเลยทุกคนเอ้ยนี่ไปส่งน้ำมันมาแล้ววะ ไม่ไปส่งก็คงจะไปเช็คเที่ยวเช็คไรเสร็จแล้วนี่ เลยมาเยี่ยมเรามาหาเราสักนิดหนึ่ง มาทันหัวหน้าจร๊ยเลิกงานพอดีนะพี่ตุงนะแต่เฮียเนตนี่อยู่แต่บ่าย 2ป่ะบ่าย 2กว่าแล้วป่ะเนาะ มาเอง อ่ะ น้องแคทก็จะขึ้นรถกลับบ้านแล้วนะทุกคนนะได้เวลาพักผ่อนแล้ว พักผ่อนตามอัธยาศัย ตามสไตล์หัวหน้าจร๊ยต้องได้แกล้งก่อนได้กลับบ้านเดี๋ยวทุกคนเอ้ย เฮ้ย เองไม่กล้าเข้าไปไกลเดี๋ยวที่น้องเอ้ยนั่นนะ พวกหล่อใครมาเด้อนั่น โอ้งามแต่พวกหล่อนะ ใช่ดิ ใช่เหรอ พี่ตุ้งรถนะพี่ตุ้งรถนะ
เออรถเลย
ว้าอะไรอยู่ไม่ได้เห็นกันนานนะนี่ คนรู้จักค่ะทุกคนค่ะ บอกปิกอัพนั่นมาบอกปิกอัพมา อ่ะเราช่วยโบกเขานะคะเนาะ <laughs> ช่วยโบกเขาเดี๋ยวเราค่อยขึ้นรถทีหลัง นี่ รถผู้ใดน้อคือรอแท้ รถผู้ใดน้อคือรอแท้ โอ้งามเด่นเนาะ อ้าว เอา หัวหน้ากะเฮียตุง
ตามดาว
โอเค เสร็จสับเรียบร้อย bye bye ไปกับน้อง แมวยักษ์ฟันปีศาจ bye bye แล้วนะคะทุกคนค่ะ เนาะ เราก็ ค่อยเจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย